โยริโยรุกูดีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลิ้นพันแล้วไอ้โช
โยรุกูแบบทำเหี้ยเลยเด้อ
โอ้นี่คือจุดจบมึงอ้าย
ยังไม่ติดเลย อ๋อครับรู้หมดแล้วเนี่ยเออมันต้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม โอ้ยเฮ้ยคุณอะกำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะ ผมขอแนะนำ Extend Shop ร้านบริการเติม Robux เรท สี่ถึงแปด บอกเลยได้ของโคตรเร็วเพราะร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมก็เป็นระบบ ไอ ดี บวกพาสนะครับ เร็วๆนี้อาจจะมีกดผลปีศาจ map Blox Fruits rate สิบนะครับผมก็เป็นร้านหอยโชว์นะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ใต้ล่างคลิปเลย
หนึ่ง โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ผมตลอดวันนี้ผมก็จะมาแบบ
เราจะมาใช้โยรุจิ๋ว วี เอส โยรุอันใหญ่
ธรรมดาครับ
นั่นแหละ
ใช่ครับอืมนั่นแหละเออนั่นแหละเออเออ
มาดูกันว่าใครจะเป็นโนหนึ่งแค่นั้นเลยให้ง่าย
เออนั่นแหละเออไม่เออไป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 
ๆของเล็กยังไงมันก็เล็กอะครับ
อุ้ย
<laughs> ของเล็กยังไง
ในใจเหรอ
ของเล็กยังไงมันก็เล็กอะ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดาบดาบฟรีมาสู้ดาบเติมได้ไงโชว์เอาเลยเหรอ
โอ้ยเอาเลยมามาสามสองหนึ่งมาเลย
โอเค ไหนเจ้าของร้าน Extend Shop อะ
คุณ
<laughs> อยากเจอ
เฮ้ยคุณใจเย็น
เฮ้ย ไปแอร์ไลน์อยู่ปะวะ
คุณลบได้ไงอ่ะเอาอะไรอยู่เขาไม่ได้อะไรนี่โอ้
อ๋อแอร์ไลน์อยู่โอเคเอาละ มามาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโชว์ใจเย็นน้อง
พี่ใจเย็นเปล่าโอ้โหพี่ใจเย็นงี้ กูว่ากูโดนปาดทีหนึ่งกูน่าจะตายเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่เข้าหลัง
โอ้แผลกลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบนะพี่อย่าลืม
อืม อืมอย่านะอ่า
โอ้พี่มันโดนตลอดเลยอ่ะเบื่อมันกูตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูตายแล้วเนี่ย
ยัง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 
เกินไปเฮียแม่งแม่นเกินอ่ะ
แม่นเหรอวะ ก็บอกแล้วดาบดาบเติมยังไงก็ชนะ
กูไม่น่าดูดเลยเฮียกูจะไม่ใช้ผลมืดละ กูไม่ใช้ผลมืดก็ได้
ดาบ เฮ้ยยังไม่โดนได้ไงวะ
ตาย
เฮ้ยโคตรงงเอ้า
โอ้โกงเกินนี่ดูดิโอ้ยูรู้เขาแรงอ่ะ
เกมเร็วเกินไปเหรอวะ
ยูรู้เขาแรงเกิน พี่แม่งพี่สวนได้ตลอดเลยดูโยริโยรุกูดีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลิ้นพันแล้วไอ้โช
โยรุกูแบบทำเหี้ยเลยเลยโอ้โห
โชนี่คือจุดจบมึงอ้าย
ยังไม่ติดเลย อ๋อครับรู้หมดแล้วเนี่ยเออมันต้องทำเหี้ยอะไรเนี่ยรู้หมดเลยเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม โอ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าตัดเพาะอย่าตัดเพาะ บอกว่าอย่าตัด บอกว่าอย่าเออไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้มไอ้เหี้ยเอ้ย
อือเจ็บเป้าเจ็บเป้าเฮ้ยมันไม่โดนเหรอวะ
ไม่เจ็บครับไม่โดนโยริโยริเหี้ยอะไร
เดี๋ยวลุ ลิ้น
เริ่มได้ได้ละ
รั่ว รั่ว โอ้ย นี่ไง
เฮ้ยคุณคุณกล้าเปิดผมเหรอเฮ้ยจิ๋วแต่แจ๋วเข้าใจปะ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ย นี่ไงฮาคิ
อุ้ย หลบได้ไงอะคุณ
งงอะสิงงอะสิงงอะสิ
คุณหลบทำไมอะ
กูก็งงเหมือนกัน
คุณหลบได้ไงวะ
ไอ้ยา
เอาไม่หลบ หาคุณนี่แบบแข็งเก่งเกินไปแล้ว
ไอ้ โอ้ย เออไอ้โจโจ
อุ้ยเล่นเหลือสองร้อยไม่เล่นด้วยละ
โจโจ โจโจอีกนิดเดียวโจ
ปุ้ม
พี่ไม่มี skill
ไม่มีทางปุ้ม
ไอ้เหี้ยดี เอ้ยโอ้โหเยอะ
ปุ๊บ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 
อ่าเรียบร้อย
เออ เอาไม่โกเกินดูดิยล้วนใหญ่แม่งระยะไกลมันได้โอ้ไม่โคตรแรงเลย
ไอ้ ไอ้ปกติของใหม่มันจะโกงกว่าของเก่าไม่ใช่หรอ
แรงเกินไอ้
อืม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่าหัวใช่ไหมไม่เกี่ยวค่าหัวใช่ไหม
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวบัฟมันก็ยังเหมือนเดิมอีกรอบไปรอบ
ได้เลย
สาม สอง หนึ่ง
ไป
ไม่เงยไม่โคตรโกงนี่
เอาจริงมันแล้วแต่คนเล่นนะเนี่ยใช่ไหม
มันแรงด้วย
นี่ไง
เอาหัวด้วยค่าหัวด้วยโอ้โหเห็นปะปาดทีเดียวกูหายไปสองพันนี้
<laughs>
ปาดยังไงให้ได้อย่างนั้นวะไอ้ที่
นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เล่นด้วยแล้วโอ้โหเฮียแป๊บเดียวเลือดเหลือสองพันนี้เอาอะไรไปสู้วะ
เอาใจไงใช้ใจดิใช้ใจ
โอ
ใช้ใจ
้ ก็รู้ว่าผมสู้ไม่ได้คุณก็แบบ
ไม่มี
ยังจะมาแบบอันนี้ผมอยู่เหรอคุณเปอร์
ไม่มีความอันนี้
ไอพี่ผมกดผิด skill โอ้ทำไมกูมันแบบอันเนี้ยมือมันพันนะตัดออกไอ้เหี้ยฉากนี้กูตัดออกเอาไม่เลย
ตูม อ๋อ โคตรเหี้ยเลยอ่ะดูดิครับเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ก็ไอโชว์
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้แบบมันมันเมื่อกี้ผมหลบอะฮาคีผมอะฮาคีสังเกตผมหลบ
ไม่ อืม
skill หนวดดำพี่ได้เว้ยแต่ผม
อ๋อ
ไปผมไปกดแบบกดเลขสองไงที่จริงน่าจะกดเลขสามเนี้ยมันจะสวนได้เว้ยโอ
อันนี้คุณอ้างหรือเปล่าครั้บคุณโชว์
Nope. มันดูในคลิปไหมล่ะ
โอเคโอเคโอเคก็ถ้าเกิดใครอยากใช้ร้านบริการเติม
อ่า
Robux นะครับอย่าลืมไปใช้บริการที่ร้าน Xcent Shop นะครับเป็นเนี่ยโปรโมทแบบนี้แหละไอ้เหี้ยไม่มีอะไรทั้งนั้นมาเอาเลยละกัน เหลือสี่สิบ เล่นยังไงโชว์มันเล่นไม่ได้แล้ว
ได้ อ่าเราเอาใหม่กันแล้วโอ้
เออเห็นไหมศึกนี้ก็เสมอกันไปจบนะโอเคป่ะ
ดูทรงกูจะแพ้แล้วมึง
ไม่เดือดเหรออ่ะอ่ะระหว่างพี่กับพี่ซันใครใครแบบตึงกว่าหรือใครเล่นง่ายกว่าหรือแบบยังไง
พี่ตันเล่นง่ายกว่า
หมายถึงแบบว่า
แต่ถ้าแบบผมแพ้พี่โซผมแพ้
สู้กับเขาอะ สู้ง่ายกว่าหรืออะไร
โอ้สู้ง่ายก็มันก็สู้ง่ายหมดแหละ
มาดิเย่เดี๋ยวพี่ซันมาดูคลิปนี้
<laughs>
<laughs> โอเคไป let's go สวย
โอ้ยไม่โดนเหี้ยเลยเลย อืม
โอ้
ไม่เอ้ยไม่โดนอะไรเลยโว้ย
โอ้ยโดนป่าวะ
เหี้ยแม่งโดนผมตลอดเลยโยรุจิ๋วแม่ง
โยรุจิ๋ว
เล่นยากว่ะ
ต้องลองกลับมาแล้วล่ะแต่พี่อยากเล่นโยรุจิ๋วเว้ยแต่ไม่ไม่ไม่
อย่าเล่นเลย
นี่ไงหลบได
อย่าเล่นเลยเนี่ยเห็น้ป่ะบอกแล้วเหี้ยอย่าเล่นเลยสัตว์เอ้ยอย่าหาเล่นนะไอ้เหี้ยแม่งสู้ใครไม่ได้เลย
โอมบินสูงเกินเดี๋ยว stamina หมด
หมดหรอกผมถนอมไว้อยู่แล้วลงมาดีกว่า
เย่ถนอมจะมาถนอมนะฉันไม่ชอบ
เนี่ยแป๊บเดียวกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยโดนไม่กี่
โอ้ย
skill เอง
ต้องตั้งใจ คราวนี้แหละกูเอาไปโชว์จริง โอ้ย
โอ้ยเฮียปิงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปิงเอ้ยโอ้แม่งเอ้ยจบเลย
ปิงช่วยชีวิต
มังอาจมาก แล้วมึงไปหลังค่ะโอ้ยไอโชว์ขี้โกงไอ้เหี้ยดูที่มันเล่นสกปรกอะครับคนดู
สกปรกเลยครับเล่น
มันเล่นสกปรกอะ
สกปรกเลยครับ
ไอ้ตายดูดูดูมันเล่น
ลองอ่ะเล่นสกปรกไปมันเป็นกลยุทธ์
อืมคุณเล่นสกปรกอะครับ ไอโชว์แม่งอืมไม่ต้องไปซื้อ
มันเป็นกลยุทธ์
ไม่ต้องไปเติม Robux ร้านมันแล้ว
โอ้งามพันห้าผมขึ้นมาเลย
โอเคโอเคโอเคอย่าเล่นนะอย่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยโชว์แต่งั้นมึงอยู่ตรงนั้นไปเลยไม่ติด
โอ้ไม่โดนเลยเฮ้ยเอ้ยกูขึ้นข้างบนอีกรอบหนึ่ง
ทำไมอะ เออ
ลงไปเลย
ไม่มีทางหรอก ข้าจะยอมเจ้า
โอ้ยมันหลบได้นะ ลงอีกรอบหนึ่งก็ได้เฮีย
<laughs> โอ้โชว์เกิน
ต้องตามมา
ไอ้เหี้ยมึงออกมึง
โอ้ยพี่มันตายได้เลยอ่ะโอ้ไม่โกงอ่ะไอ้โกงเกินกูเล่นไม่เป็นเลยอ่ะกูไม่อยากเล่นแล้ว
เออ
พี วี พี เนี่ย
เกินเกินเกินเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเล่นอะไรอ่ะโยโยรู้จิ๋วใครบอกมันเล่นได้วะหรือว่าพ่อค่าหัววะไอ้เหี้ยมันรู้สึกของพี่แม่งแรงที่หายเลย
เฮ้ยมันเกี่ยวด้วยเหรอ จริงเหรอ เอ้ยแต่ว่าโยรู้หนักมันน่าจะแรงจริงอ่ะก็มันเป็นดาบเติมไงไม่แปลกหรอก ดาบเติมมันต้องแรง
โอ้ยไม่ดูค่าหัวกันเลย
<laughs> มันมันมันเกี่ยวมันเกี่ยวที่ค่าหัวไหมให้ต้องถามคนดูแล้วล่ะมันเกี่ยวที่ค่าหัวไหม
เกี่ยวมันเกี่ยวถ้ามันถ้ามันไม่เกี่ยวแล้วมันจะเอาบัฟเพิ่มมามาใหม่อ่ะ
ไม่รู้นะ เอ้าก็อาจจะเพราะโซน พี พี ไงอะไรแบบนี้ไงผมว่าไม่รู้นะทุกคนก็ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะ
ไม่มา
มา
บัฟมันก็เหมือนเดิมแล้ว
มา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 
มา
สองหนึ่ง let's go
เล่นยากอย่างว่า
ไม่ยากหรอกโชว์
ดื่ม เนี่ยไม่โดนเลยเย้ยโอ้กูโดนตลอด
<laughs> กูโดนตลอด
เฮีย กูเริ่มไม่อยากเล่นละ
กูโดนตลอด
กูเริ่มอยากไปแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมแล้วไม่อยากไปฆ่าหัวเฮียอะไรละ
โอ้ยโชว์เยอะไหมนะไม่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 ได้
เนี่ยมันไม่โดนเลยอ่ะ
อย่าอย่าอย่าตัดเพาะอย่าตัดเพาะเดี๋ยวจะลงโทษ เดี๋ยวจะลงโทษเดี๋ยวนี้แหละฟ้าจะลงโทษมึง
มันไม่โดนเฮียอะไรเลยเห็นปะ
เฮ้ย อือหือหาคีทัน
พี่หลบได้ตลอดอ่ะแบบพี่เปิดฮาคิแบบอืม
ทำไมกูเปิดหาคีโหดเหรอ โอ้ยเหี้ยเดียโดนแล้วโดนแล้ว
เฮียมันสวนได้ไอ้เฮียเอ้ย
โชว์ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เป็นอย่างก็ไปไอ้เฮีย
ลูกพ่อใจเย็นหยุด
โอ้ยเฮียไม่เล่นละพอเลิกอัดคลิปบ๊ายบาย
เอ้ยโชว์โอ้โชว์ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โชว์เร็ว
โอ้พี่ดูมันเล่นยังไงพี่ก็ดูดิมันโกงไอ้เหี้ย
โน พี่ขอโทษอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเองอยากให้พี่เล่นอาวุธแหละ
ไม่ต้องเล่นละกูเอามาแค่โยรุ วี เอสโยรุจิ๋วเฉย
โอเคโอเค แล้วสรุปคลิปนี้นี่โยรุ original วี เอส โยรุจิ๋วสรุปอันไหนชนะ
โอ้งี้มันก็ต้องเช็ดเลยโยรุ original แบบไว้อย่าดูแม่งดีที่
เอาจริงเอาจริงพี่ว่ามันแล้วแต่คนเล่นนะเว้ยบางคนมันอาจจะแบบ combo แบบพวกคาบูชาไงแบบชุดเดียวตายอะไรเงี้ยแต่ว่า
ผมเล่น combo ไม่เป็นไง
เออแต่แต่โยรุใหญ่มันเหมือนแบบ combo ต่อนมากกว่านะ ก็มันเป็นประมาณนี้นะครับ
มันแรง
เออมันแรงด้วยแหละไม่รู้ว่ามันเกี่ยว
ว่างไงเหี้ยโยรุจิ๋วมันมีแค่สอง skill เอาอะไรมากมันแบบแค่ปักเงี้ย
โอเค อ๋อไอสัตว์อันนี้ก็มีสอง skill เหมือนกันไอโชว์
แค่แค่ปักแล้วก็พุ่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นดี
มันว่าง
โอเคงั้นสรุปคลิปนี้จบยังหรือยังไม่จบ
จบละไอ้เหี้ยจบพอพอเลิกตัดไม้ไผ่
เอามึงบอกบอกบอกคนดูว่าบอกบอกคนดูว่าเอ้าไม่บอกอะไรคนดูเลยไม่บอกคนไลค์ก็ subscribe
บอกอะไรนะมันไม่มีคนดู
โอ้โหมึงก็พูดเกินมึงดูดิไอ้เหี้ยคนเขาติดตามมึงทั้งสามพันกว่าคนมึงพูดแบบนี้กับเขาเขาเขาเสียใจตายอ่ะ
เหี้ย
เกินไอ้เหี้ย
บอกอะไรอ่ะโอ้
โอเคครับคนดูก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด
อะไรวะ
subscribe พี่ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องไอโชว์ด้วยนะครับโซลอแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน
บอกได้ทำไม
Xcent Shop ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมเอ้ยไอ้แค่กูพูดวนทำไมวะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย